โอ้ยเหี้ยลูกยา
เหี้ยหายเดี๋ยวกูตบเลยเหี้ยโทรศัพท์เลยนะ
ตกใจกันเหมือนกูก็ตกใจเพราะกู
เออเอาซา
เป็นอย่างค่อยล้าออกนะ
เหี้ยจิ๊บหายคือขั้นให้ก็
รวยแล้วตีบอกเขารวยแล้วก็เลยไป
เหี้ยบ้านหลังมึงไงเลย ก็ไม่รู้สินะ
กำลังสั่งอยู่กับแพตตี้อยู่ทั้งปุ่นเอาติดบ้านไอโอน
ซุมื้อนี้นอนในโรงศพ
นอนในโรงไอ้เหี้ยขุดหูอยู่ก็ตุนเนี่ย เอามีดให้
เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้หรอก
เหี้ยดูฟันหน้าแหกเลย แก้วเราเหี้ย
จับจบไหม
ป่านอยู่ทั้งเขา
เออ
ขีดเองนะ
น้ำหอมอะไรอ่ะ
ฉีด มดมาหอมกูมด
อุ้ยหอมดีอ่ะยาย
หอมไหม
ไอ้หีหีหอมหอมหอมหี ของใครอ่ะ
ของเดียนค่ะ ฉันซื้อซื้อมาขวดละสี่ร้อยสองขวดให้เหลือสามร้อยห้าสิบเลยไม่อยากมาขายต่อค่ะเอาไหม
ใหม่เขาวิดีโอคอลไปค่ะ
สีที่มันเขียนว่าฟิล์มหอมมากอยู่ในหมด
หอมฟินหีหอมฟินหี
หอมค่ะ
อุ้ยหอม
เหรอ
เออ
มาในเมือง
แม่ว่าไม่งั้นมันกลับมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เหี้ยเรียก
มาในเมือง
อ้าวเขาฝากมาให้แม่นะ
โอเค
มีที่แช่เหรอ
นี่นี่นี่
ปัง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 เดี๋ยว
นี่
เจ้าซื้อมาสองขวดจังหวัดก็
เจ็ด มันขวดละสี่สองขวดแปด
โอ้ยยาย
แต่ว่าเขาลดให้
เดี๋ยวขอปรึกษาคุณภรรยาก่อน โอ้ยอันนี้ก็หอมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยยายอีหยังอ่ะ
จอร์จ
เฮ้ย
ที่ผมสอนเนี่ย
อะไรอ่ะอุ๊บ ฮุบฮุบ แล้วท็อปไม่เฮียจิ๊บหายมึงก็กูทั้งวันเลยนะ
ทำอะไรทั้งวันนะ
หายจิ๊บหายเนี่ยมึงอะ มันไม่ให้ข่อยอันซัดถังยายเอ้ยข่อยซัดถังร้อยลิตรเจ้าวะเลือดหัวห่อเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซัดมาแหก ท็อป เนี่ยกูกับมึงได้แขนใหญ่มากเลยเนี่ยจิ๊บหายหน้าต้มขาหมู ไอ้บีบบีบบีบนมทีดู
เออ
อะไรเอ้า คงกำนังจะตาย ท็อป
ห้าร้อย ห้าร้อย
ห้าร้อยก็ไปจิ๊บหายบุหรี่ซองก็ไปแล้ว มึงเลยท็อปเอ้ยให้จิ๊บหายควยพระมยมเนน หลวงพ่อช่วยด้วย
ร้อยร้อย
เก้าหาเก้าหนึ่งยาย
เก้าหนึ่ง
ไอ้ท็อปไอ้เหี้ยนี่ไอ้จิ๊บหายเชื่อจอร์จติสาลา ไอ้ท็อป ไอ้จิ๊บหายพันหนึ่ง
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวพอแล้ ไอ้เลยนะมึงด่าครับกูเลยนะ โอ้โหเหี้ยฟิตมากเลยพักนี้ ไอ้ ไอ้พ่อคุณเหนื่อยไอ้เหี้ยที่ผ่ายโคตรฟิตในร่างกายแข็งแรงมากเลยช่วงเนี้ย ไอ้ที ไอ้เหี้ยนี่เอาเพื่อนเอา
หนึ่งพันนะ
หนึ่งพันบาทนะ ท็อปขอโทษ ไอ้เหี้ยจิ๊บหายฟิตมากเลย จะเอามันออกทำไม เฮ้ยอ่ะเฮ้ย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 แลนอีกแล้ว โอ้ยบุ๊กบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ด ไหน โมโบหัว
เขาบอกว่าไง
พี่แหกพี่หนูเห็นพี่ว่าสันนะ
เห็นไหนไหน
ฮะเห็นใน ติ๊กต็อก
<laughs>
ในคุกก็เห็นนะ นี่ กูไม่เคยติดกูรอดมาโดยตลอดนี่ไงคนประกันกู
ติดเรื่องอะไรติดเรื่องอะไร
อย่า อย่าบ้าไงน้องไอ้เหี้ย
โอ้เหนื่อยแล้วจ๊อบ
ไปซ้ายยายบ๊ายบายเอ้ยเย้ปิ๊บปิ๊บหอมแก้มทีแล้ว
เอาดึงผมกูดึงผมกู
ยาย
เหี้ยเอ้ย
ไมเคิลจอร์แดน
บ๊ายบายไมเคิลจอแดนนี่เหี้ย
เนี่ย